สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง DK AutoGarage ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับข้อมูล ข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆที่น่าสนใจจากทั่วโลกก่อนจะเริ่มต้นคลิปในวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง DK AutoGarage เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีหาดีเกี่ยวกับโลกยานยนต์นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Toyota Voxy รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถมินิแวนสุดหรูที่ได้รับการปรับโฉมใหม่และอัปเกรดในหลาย ๆ ด้านทั้งการออกแบบภายนอกเทคโนโลยีภายในสมรรถนะเครื่องยนต์และระบบความปลอดภัยที่ครบครัน Toyota Voxy ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว ด้วยดีไซน์ที่ดูทันสมัยมากขึ้นโฉบเฉี่ยวและยังคงเน้นพื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง เริ่มกันที่การออกแบบภายนอก Toyota Voxy สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวยาวเพิ่มความหรูหรา กระจังหน้าโครเมียมทรงกว้างให้ความรู้สึกแข็งแรงและภูมิฐาน เส้นสายรอบตัวรถถูกออกแบบให้ดูมีมิติและช่วยเพิ่มความปราดเปรียวมากขึ้น ตัวถังมีให้เลือกหลายสีแต่สีที่ได้รับความนิยมคือสีเทาเมทัลลิกที่ดูเรียบหรูและเหมาะกับทุกโอกาส ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วถูกดีไซน์ใหม่เพื่อความสปอร์ตยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างที่เพิ่มความสะดวกสบายในการเข้าออก โดยเฉพาะในพื้นที่แคบๆที่มักเป็นปัญหาของรถครอบครัว เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะพบกับการจัดวางพื้นที่ที่กว้างขวางตามสไตล์ของมินิแวน Toyota Voxy สองพันยี่สิบห้า เน้นความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง เบาะแบบกัปตันซีทแถว สอง ถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้อย่างดีและสามารถปรับเอนได้เพื่อความผ่อนคลาย พื้นที่ตอนหลังมีความกว้างขวางเพียงพอแม้สำหรับผู้โดยสารที่มีรูปร่างสูงใหญ่ นอกจากนี้ยังมาพร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้กับครอบครัวหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในส่วนของเทคโนโลยีภายใน Toyota Voxy สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่สำหรับระบบ Infotainment รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบสั่งงานด้วยเสียงและการเชื่อมต่อแบบไร้สาย เพิ่มความสะดวกในการใช้งานหน้าจอแสดงผลการขับขี่เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลตามความต้องการ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้ผู้ขับควบคุมฟังก์ชันต่างๆได้อย่างสะดวกโดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย ด้านสมรรถนะ Toyota Voxy สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์เบนซินไฮบริดขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล จุดเด่นคือความประหยัดน้ำมันและการปล่อยไอเสียที่น้อยลงซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ถูกปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลและตอบสนองได้ดีมากขึ้น ขับขี่ในเมืองก็คล่องตัวและยังคงมีความมั่นใจเมื่อวิ่งบนทางหลวง ระบบความปลอดภัยของ Toyota Voxy สองพันยี่สิบห้า ก็จัดเต็มไม่แพ้ใครโดยติดตั้ง Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดซึ่งรวมถึงระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยควบคุม และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อเพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันและระบบช่วยควบคุมการทรงตัวที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ Toyota Voxy สองพันยี่สิบห้า ยังใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่นการเก็บเสียงที่ดียิ่งขึ้นการปรับปรุงระบบกันสะเทือนเพื่อความนุ่มนวล และการใช้วัสดุภายในที่มีคุณภาพสูง ให้ความรู้สึกหรูหรามากกว่าเดิม ทุกองค์ประกอบถูกพัฒนาเพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดแก่ผู้ใช้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับหรือผู้โดยสาร โดยรวมแล้ว Toyota Voxy สองพันยี่สิบห้า เป็นรถมินิแวนที่ผสมผสานความสะดวกสบาย เทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่ประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วน เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการรถที่ใช้งานได้อเนกประสงค์และไว้ใจได้ในทุกการเดินทาง และนี่คือรีวิวสรุปภาพรวมของ Toyota Voxy รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า จากช่อง DK AutoGarage หากคุณชอบข้อมูลแบบนี้และอยากติดตามรถรุ่นใหม่ๆจากทั้งในไทยและต่างประเทศอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ